เมื่อเช้านะครับ คุยเรื่องไอ้ปล่อยม้าเนาะ หมู่แอ๋มเขาไม่รู้เรื่องปล่อยม้า เธอบ่ฮู้อีหลีบ่ปล่อยม้าเนี่ย ไม่รู้จริงๆเหรอเรื่องปล่อยม้าเนี่ย
ไม่รู้
ปล่อยม้าคืออะไรรู้ไหม
ไม่รู้
อีหลีเนี่ยนะ เป็นทหารไม่รู้ปล่อยม้า ปัดโธ่ เป็นทหารมาได้ไง ไม่รู้ปล่อยม้านี่ เอา เดี๋ยวให้เธอดูตรงนี้นี่ เห็นไหมนี่ ไอ้ต้นเนี่ย ต้นเขียวๆเนี่ย เห็นไหมเนี่ย นี่นี่นี่ เดี๋ยวไปดูเนี่ย หันดูเนี่ย เห็นไหม ต้นที่เขียวใกล้ๆเนี่ย ต้นที่สองเนี่ย เห็นไหม เออ เธอวิ่งไปจับใบนั้นแล้ววิ่งกลับมา เออ ไปครับ วิ่งไปดู วิ่ง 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 เออ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เออ เอาใบใหม่ ใบหนึ่ง ใบหนึ่ง เออ เลียน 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 เร็ว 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 เออ เอา มันเอาใบเดียว บ่แม่นเอาสองใบ เขาให้เอาใบเดียว
ก็นี่ไงใบเดียว
เอามาใบเดียวพอไป เร็ว
ก็ใบเดียวป่ะ
ใบเดียว ใบเดียว เร็ว เร็ว บ่แม่นสองใบ นั่นละ เอามาใบเดียว รู้จักไปที่นี่ปล่อยม้า
ไม่
นี่แหละ ถ้ามันเร็วกว่านี้มันจะเป็นม้าเลย เอ้า